สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผม free styles พรานเดี่ยวและพรานแขก จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาลุยป่าโกงกางปลูกใหม่กันครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันป่าข้างหน้านี่เลยครับ เพราะเราเพิ่งเดินมาถึงหมายกันครับ ตามมาลุ้นกับผมเลยดีฝ่าวันนี้ผมจะได้ปูกี่ตัว ไปกันเลยครับ เจอทางปูอีกหนึ่งทางแล้วครับ นี่ครับ เป็นเนินดินเลยครับ รูของมันอยู่ทางด้านนี้นะครับ ครับผม โอ้ย ฟังเรื่องครับ ตัวไม่เล็กแน่ เดี๋ยวต้องลอง เช็คด้วยดีก่อนครับ มีตัวหรือเปล่าโอ้โหหลวมมือเลยครับ ผมว่าไซส์สวยแน่ครับผม รอลุ้นได้เลยครับอย่างนี้ แต่ไม่รู้จะเจาะยังไงนะครับ อยู่ใต้ต้นโกงกางอย่างนี้เลยครับ เราต้องมือใช้ไปก่อนครับผม มีเฮตลอดเอายากตลอด แต่ไม่เกินความสามารถของผมครับ เดี๋ยวจะเอาตัวมันออกมาให้ดูนะครับผม ท่านผู้ชมครับ รูนี้ไม่ลึกนะครับเจาะง่ายครับเลนมันนิ่ม แล้วก็ กวาดเลนออกก่อนครับ เพื่อที่เรา จะเอาตัวมันออกมาอย่างง่ายๆนะ รูมันฟางพอสมควร ใส่ตัวหรือเปล่า ลุ้นครับ หน้าค้ำลากเลยครับ โอ้ ติดทางไหนก็ติด ไม่ถนัดนะครับลากไม้ โอ้ย เจอตัวครับ เอาออกไงทีนี้ โอ้ย ใช้ถุงมือข้างงานนี้ ออกไหมเช็คก่อน ข้างอยู่ตรงนี้พอดีด้วย เสี่ยงต่อการโดนหนีบเรื่องงานนี้ ลุ้นจริงๆเราเอายากตลอด มีแววโดนหนีบครับดูนี่อ๋อนั่นไงครับโดนจริงด้วย มันหันหน้าเข้าหาปากรูฮะ นั่นนะ โอ้ย ช่วงหัวไหล่ค้ำพอดีเลยครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสู้สู้ เอาไงดี <laughs> หัวโปก สู้ตลอด ลงถ่ายยาอีกแล้วครับผมโอ้ยออกครับออก ทำไงดีครับ ทุลักทุเลจริงๆไร้ท่าเหลือเกิน อยู่ไหนละ หนีครับ โอ้ยโอ้ยเต็มมือเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนครับเราต้องนิ่งก่อนครับ โอ้ย โอ้ยโดนกลางนิ้วเลย โอ้ยเจ็บครับงานนี้ กับมันครับ โอ้ย เปิดรูกว้างอย่างเงี้ยครับ มันก็มีช่องว่างในการที่จะหนีบเราครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โดนสองดอกครับ แต่ยังไม่เข็ด โอ้ย โอ้ย โอ้ยรู้ดีสุดๆ เราต้องดันซ้ายช่วยนะ โอ้ย โอ้ยากจริงๆ เคลียร์ไม่ออกครับ ก็สวยซะด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย กล้ามหลุดมาหนึ่งกล้ามแล้วครับ นี่ครับอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ บอกแล้วหนีผมจริงๆโอ้โห โอ้ยยังหนีบได้ครับกล้ามเดียว ต้องใส่จะเอาออกมาที โอ้ยเอาเยอะครับเยอะ โอ้โห โอ้โห ออกแล้วครับ ออกมาแล้ว อ๋อโอ้ยโอ้ยเข้าไปอีก โอ้ยยากน่าดูครับ ตัวแน่ครับท่านผู้ชม โอ้ สองก้ามเลยครับ หมดเลยครับ ตัวครับโอ้ย นี่ครับโอ้โห ตัวเมียครับ โอ้ไซส์นี้ถือว่าผ่านครับแม่ มันหนีผมปล่อยของก้ามเลยนะฮะ นี่ครับหลักฐาน โอ้โห ดูแบบชัดๆเลยได้ตัวนะครับ ไซส์นี้ไซส์สวยครับ โอ้ เล่นผมสักหนึ่งแผล แลกกันหนึ่งตัวคุ้มครับ ตามไปดูรูต่อไปดีกว่าครับ โอ้ย มาก่อน ท่านผู้ชมครับ รูนี้ลากทางโคตรยาวนะครับ มันเป็นเลนครับ เมื่อกี้มือเช็คไปแล้วเลยทำให้น้ำมันขุ่น นี่ครับปากรูมันอยู่นี่ครับ แต่ที่มันลากทางมานี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ทางรถไฟนะครับไปนู่นเลยครับถึงลากนู่นเลยครับ อย่างยาว ได้ลุ้นอีกแล้วรูนี้ โอ้ย ฟางโคตรครับ นี่ผมเจาะไว้ตรงนี้นะครับ รูนี้โชคดีครับพานแขกอยู่ใกล้ๆครับช่วยกันอีกแล้ว พานแขกบอกว่าชัวร์ อุ๊ย รูจะไปทางนี้อีกนะพานแขก ครับ
เดี๋ยว เจาะอีกทีครับ
เดี๋ยวผมลองเช็คดูอีกทีก่อนครับ
ล้วงก่อนนะถึงหรือเปล่า
จริงๆนะครับไม่ได้ลุกเล่นๆ โอ้ย ต้องเจาะอีกทีนึงครับ
ครับ
นี่สองเจาะแล้วครับ เอาแล้วครับ เจาะที่สามถึงตัวแล้วครับ
ครับผม
โหสุดมือเลยครับ
ว่าตัวไม่เล็กนะรูนี้
โอ้โห กว้างครับ
ครับ
มันเกะกะลากไม้ครับ
<laughs> เอ๊ยยังไงดีมันเดียว
แขกต้องออกมาทางนี้ครับถึงจะเห็น
ครับเดี๋ยว
อิริยาบถของผม
แป๊บนึงครับท่านผู้ชม
โอ้ ไม่งั้น
โอ้ยยากมากครับ
มองภาพรู้ไม่สวย นี่นะครับ
ตรงนี้ครับจะเห็นแล้ว
เห็นถนัด
ดูมุมนี้ดีกว่าครับ สุดแขน
ต้นแขนตัวอยู่ไหน
ตัวใหญ่นะ
โอ้ไม่เล็กครับ แม้แต่กล้ามอยู่ไหนไม่รู้
อันเดียวลองไซส์สวยอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ย ฝังตัวครับ
ครับ เดี๋ยวนิ้วไปแย่ในกล้ามแล้วกัน
ไม่รู้ว่ากล้ามอยู่ไหนดิครับ โอ้ย
ตัวสวยอ่ะ
มันแบบนี้แบบนี้
ครับ
ขาเกาะเลนเลยครับโอ้โห
ลุ้นด้วยกันครับ
นี่ผมพยายามเอานิ้วชัยไปด้านล่างของปูนะว่าจะกำมันให้ได้
ครับฝังเลนครับ ได้ไหม
โอ้โห
ลุ้นกันครับท่านผู้ชม
ออกมาแล้ว
ลากตรงกลางเกะกะไปหมดครับ
ออกมาแล้ว
หามุมสวยๆ
โอ้ยเต็มมืออีกแล้วครับ
เดี๋ยวลองใส่สวยอีกแล้วครับมาชมกันครับ
โอ้ยกับเต็มมือนะ โอ้ยเดี๋ยว
<laughs> โอ้ย
นี่
โอ้ย
เดี๋ยว ขอจับให้ถนัดตัวก่อนครับ
เหมือนจะปูไข่ป่ะ อันเดียว
โอ้ยไม่รู้ครับโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โกงสมิงนี่
เดี๋ยว งานนี้ ก็
โอ้ใจเย็นม่วงทองหลางแล้วนะ
ยังล็อกตัวไม่ได้ครับถุงมือมันลื่นนี่ครับ
โอ้ยตัวผู้ครับ
จะหนีบขา
ครับโอ้ยกล้ามม่วงครับ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดอีกแล้วครับ
เยี่ยมอีกแล้วครับ
ครับผม
สุดยอดจริงครับ เดี๋ยวตามมาดูรูต่อไปดีกว่าครับ
ครับโอเคครับ
เจออีกแล้วครับอีกหนึ่งรู นี่ครับ ทางเข้ามันอยู่ด้านนี้เลยครับ ผมจะซูมมาใกล้ๆฮะ อ๋อครับปากทางเข้ามัน รูจะไปทางด้านนี้ครับ ตรงหน้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองไป ดูทางฝั่งนู้นดูก่อน ว่าจะมีทางให้เจาะ หรือว่าจะเคลียร์ออกได้ไหม ถ้าเราเคลียร์ออกได้ รูมันก็ยังอยู่นะครับ ไม่ต้องทำลายรู เพื่อที่รอบหน้าเราจะมาหา รูนี้อีกครับ นี่นะครับ มันมีช่องให้ ผมล้วงมือพอดีเลยครับ เดี๋ยวล้วง มีช่องว่างดูด้วยครับ มีตัวหรือเปล่า ไม่รู้ว่า คล้ายๆจะเป็นเคยเป็นรูเก่ามั้งครับมาขุดต่อนะ โอ้โห กว้างนะครับ เลื่อนอยู่ ทำไงทีนี้ไม่ถนัดครับ ลากมันแน่นเหลือเกิน ทางที่ดีผมเจาะดักตรงนี้ดีกว่า แต่ไม่รู้รูมาทางนี้หรือเปล่า ขอเวลาเจาะแป๊บนึง แหวกทางนี้มาหน่อยนึง โอ้กว้างครับท่านผู้ชม โอ้ตัวไหน เจอตัวแล้วครับ ตัวอยู่ไหนเอ่ย ผมนึกว่าตัวลากไม้ครับแม่ ทำไมมัน แล้วตะปุ่มตะป่ำเยอะเหลือเกิน ลุ้นครับ อย่างนี้ก็จะเกี่ยวมือผม อุ้ย นี่ครับถึงตัวเลยครับ ตัวสวยเลยครับท่านผู้ชม จะหนีบมือครับ โอ้ย โอ้ยตัวขนาดนี้เองครับ งานนี้ก็ตัวโต นี่ครับ อย่างนี้ต้องปล่อยฮะ โอ้ย สวยเลย เช็คดูก่อน ใช่ครับตัวเดียวครับ ใช้ไม่ได้ครับปล่อยก่อน วันนี้ผม ต้องพอแค่นี้ก่อนครับ น้ำลงเชี่ยวเลยครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินอีกเช่นเคย มากันทีไรกลับเย็นทุกที เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ